สวัสดีครับ สัญจรเน็ตกินให้อ้วนตาย เป็นไงครับบรรยากาศด้านหลังผม พระอาทิตย์กำลังจะตกดิน นี่คือท่าเรือเนาะ ก็อีกสักครู่แสงหมดก็แถวๆนี้ก็จะเงียบมากนะครับ เพราะว่าผมเคยมาพักอยู่ จริงๆโดยส่วนมากคนมาถึงเขาก็จะรีบข้ามฝั่งไปทางนู้นนะ แต่ว่าคือมารอบนี้ผมไม่ได้เข้าเกาะนะ ผมจะไปเที่ยวที่ปากเซนะ พรุ่งนี้เน้นที่ปากเซก็เลย วันนี้ก็เลยจะพักผ่อน แล้วพรุ่งนี้จองตั๋วที่ปากเซก็ประมาณรอบเที่ยงนะ เที่ยง 10 นาทีนะ เพราะว่าผมจะเป็นคนสุดท้ายที่ต้องขึ้นรถบนนั้นนะ เพราะว่าเราจะขึ้นที่โรงแรม เขาจะไปรับที่โรงแรมเรา เราก็มาซื้อหวยกันอีกรอบนะครับพี่น้อง นี่ เดี๋ยวให้เขาทวนก่อนว่ามันมีเลขอะไรบ้าง เดี๋ยวเขาจะปริ้นออกมา
มี 88 เนาะ
88
03
03
30
30
10
10
01
01
25
25
52
52
15
15
51
51
เป็น 90 พัน อีก 10 พัน
อีก 10 พัน 77 แล้วก็ 74 เอ้ย ครบแล้วนี่ ครบแล้ว
เอาไปเจ็ดมา
ได้ 10 พันเนาะ โอเค เดี๋ยวเขาปริ้นออกมา ถ้าถูกค่อยไปรับไหนนี่
มานี่ก็ได้
<laughs> มานี่เนาะ
นี่อยู่ห้างนี่
อ๋อ อยู่ห้างนี้ ขายอะไรตอนเช้า อุ้ย มีลิงน้อยอยู่ด่ะ
แม่
เออ โอเค แล้วกลางคืนนี่เขาไปกินข้าวอยู่แถวไหนกันเนี่ย เขาไม่มีร้านอาหารเลยบ่ เงียบเนาะ
แม่น ร้านอาหารก็อยู่ในพวกนี้แถว
ข้างนอกบ่
แม่น
ไกลอยู่ ถ้านั่งรถสามเครื่อง สามล้อไป เขาไปบ่
ไป
เออ คนละเท่าไหร่
เขาปีหน้า ไม่ใช่คนละ 20,000 บ่
อ๋อ คนละ 20,000 เออ
แต่ว่าฮ้านอาหารก็เปิดได้ เปิดฮอดแต่ 9 โมงอยู่นี่นะ มันบ่มีฮ้านเดิกบ่มีปากเซ
อ๋อ คือ 9 โมงก็ปิดแล้ว
แม่น
<laughs> โอเค ขอบคุณครับ เดี๋ยวไปหาตัดผมนะ
ใจเด้อ
เดี๋ยวพรุ่งนี้ขอให้ถูกหวยด้วย <laughs> ไปอะไรนะ ไปวังเวียงไปถูกมาแล้วเนี่ย มานากระสังก็ต้องถูกบ้างเนาะ
หวยแล้วมาเลี้ยงเบียร์เด้อ
เออ ได้เลย <laughs> เฮ้ย 10,000 เนี่ยมันจะได้เท่าไหร่
10,000
600,000 บ่
600,000
เอา 600,000 กีบ นั่นก็ประมาณ 1,200 1,300 เนาะ โอเค เดี๋ยวเราไปดูว่าร้านนี้เขายังปิดร้านตัดผมหรือยัง สวัสดีครับ ท่านชาวเน็ต กินให้อ้วนตาย วันนี้ผมอยู่ที่นากระสังครับผม ก็เป็นวิถีอีกหนึ่งชีวิตเนาะ ที่อยู่ที่ สปป.ลาวนะฮะ แขวงจำปาสักเนาะ ได้เห็นบรรยากาศแบบนี้คิดถึงที่บ้านมากเลย เดี๋ยวนี้กลับโคราชไปก็ไม่ค่อยได้ไปนาไปไร่เนาะ ก็เลยไม่ได้เห็นแบบวิวแบบนี้ เดี๋ยววันนี้ผมก็ไม่ได้เห็นวิวแบบนี้อีกครั้งหนึ่ง ก็รู้สึกว่ามันก็คือชีวิตจริงๆ นะ พี่น้อง สปป.ลาวก็ใช้ชีวิตแบบนี้แหละเนาะ ในแต่ละวันตกเย็นมาก็เอาวัวเอาควายเข้าบ้านเนาะ นี่บ้านไหนมีตังค์หน่อยก็ปลูกบ้านดีหน่อย ส่วนที่นากระสังนี่ก็จะเป็นหน้าแล้งเนาะ เขาก็จะไม่มี เขาเรียกว่าน้ำนะ ที่จะมาปลูกนาปงนาปังกันเนาะ ก็ทุ่งนาก็จะเห็นประมาณนี้นะ ตอนนี้หลายๆ จุดก็เหมือนเดิมนะครับ ถ้าเกิดอยู่ต่างจังหวัดแล้วก็เผาขยะสุมไฟนะ ตอนเย็นแล้วก็ควันมันก็เลยอาจจะมีหน่อย แต่วันนี้ที่นากระสังดีที่สุดก็คือนี่ครับ เขามีการพัฒนา เขาเรียกว่าถนนสายแห่งท่องเที่ยวนะ ก็คือทำถนนคอนกรีตเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะ ก็ทำให้ผู้ที่สัญจรไปมาระยะทางประมาณ 3-4 กิโลนะ โอ้ยหมา 3-4 กิโลหรือ 5 กิโลเนี่ยได้ใช้สะดวกมากขึ้นเนาะ แต่ก่อนถนนแห่งนี้นะ มันจะเป็นแบบเป็นหลุมเป็นบ่อนะ ขับรถสวนทางก็ยากนะ วิ่งไปวิ่งมาหัวสั่นหัวคลอนนะ แล้วปัจจุบันดีขึ้นมาแล้วนะครับพี่น้อง ถนนดีมากนะ ประมาณสัก 3 กิโลถึง 5 กิโลนะ ถ้าจำไม่ผิดนะ ผมก็ไม่ได้วัดเนาะ ก็เลยทำให้คนแถวนี้พลอยได้ผลประโยชน์นะ จากการทำถนนครั้งนี้ด้วยนะ นี่ถนนนี้ก็เหมือนแบบว่าเพิ่งสร้างเสร็จใหม่ๆ นะ แต่เป็นของหลวงนะ ส่วนถ้าเป็นของเอกชนก็ยังเหมือนเดิมนะ ถ้าเป็นนาเป็นไร่หรืออะไรก็ยังเป็นแบบนี้อยู่ นี่ก็จะประมาณนี้ ก็เลยให้พี่น้องดูสักนิดนึงนะครับว่าที่นี่นะ ก็มีการพัฒนาที่ดีขึ้น หลังจากมีนักท่องเที่ยวเข้ามาเที่ยวเดินทางเป็นจำนวนมากนะ วันนี้ที่ผมมานี่ก็ถือว่าครึกครื้นนะ ครึกครื้น ไม่ถึงกับเยอะซะจนแบบว่าดีมากอะ ก็คือก็ยังโอเคอะ ถือว่าครึกครื้นอยู่นะ นี่ก็จะมีหมาเขาไอ้นี่อยู่ อย่ากัดกูนะเว้ย แน่ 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 ทำเป็น ดูควายอยู่ตรงนู้น ควายมันก็เข้าคอกนะ อยู่ตรงนู้น ก็ถือว่าเป็นอะไรอะ ก็ไม่ได้เห็นแบบนี้นานแล้วเนาะ <laughs> เดี๋ยวจะตัวเล็กหาวจะตัวใหญ่ ก็โอเคนะ ที่นากระสังนี่เขาก็จะมีรถคล้ายๆ รถสามล้อนะ แต่ว่ารถสามล้อนี่จะไม่ได้แพงเท่าที่เวียงจันทน์เนาะ ไปไหนมาไหนก็ 50,000 นะ หรือ 10,000 กีบอะไรเนี่ย ก็อยู่แค่นี้แหละนะ รถแบบนี้ นี่ แล้วก็เดินทางไป ก็รู้จักกันก็เพราะว่าเขาขับรถมอเตอร์ไซค์เอารถไปเก็บนะ ก็เราก็ไม่ได้ขอไป เขารู้ว่าเราเดินถ่ายคลิปถ่ายอะไรอยู่นะ ให้ดูบรรยากาศนะ ก็ขอบคุณที่ติดตามนะครับ สำหรับคลิปนี้นะ เดี๋ยวเราจะเดินตลาดนะ ก็ขอบคุณ ปลายคลิปนี้ขอบคุณพี่องอาจนะ ที่โทรมาคุยให้กำลังใจให้เราเดินทางกันต่อไปนะ อย่าไปท้อกับสิ่งที่เกิดขึ้นนะครับ แล้วทุกคนด้วย ใครดูคลิปนี้ อย่าไปท้อนะครับ ดูดิ ชาวบ้านแถวนี้เขาก็ยังไม่ท้อเลยนะ เขายังอยู่กันได้เนาะ นี่บางคนร้านลงร้านรวม บางร้านก็ถูกปิดไปนะ เขาก็ยังสู้กันไป โอเค ขอบคุณที่ติดตามครับ กินให้อ้วนตายกับบรรยากาศตอนเย็น ธรรมชาติ ธรรมชาติที่นากะสังนะ ดูรั้ว รั้วแบบนี้นะ บ้านเราตอนเราเป็นเด็กๆนะ เราก็จะใช้รั้วแบบนี้แล้ว แล้วปัจจุบันหลายๆคนก็ไม่ได้ใช้รั้วแบบนี้แล้วเนาะ สวัสดีครับ เซนชัยโดเนท กินให้อ้วนตาย วันนี้เราอยู่บรรยากาศตลาดนากะสังนะ วันนี้ตอนเย็นๆ ก็อากาศก็อุ่นๆนะ ไม่ถึงกับร้อนนะ แล้ววันนี้ก็อย่าลืมนะ วันนี้เขาก็จะมีคนเขาขายหวยนะ ก็เขาเรียกว่าอาชีพสำรองนะ หรือว่านะ ทำงานพิเศษนะ ก็คือพวกน้องๆนะ ที่เรียนหนังสือเสร็จแล้วเขาก็จะมาขายหวยนะ เนี่ย เรามาดูตลาด โอ้ มันเป็นตลาดสดนะครับ ไม่ได้เป็นตลาดของกินเนาะ คือยังเหลืออยู่ไม่เยอะนะ เหลืออยู่ไม่กี่ร้านนะ ก็เหลือเป็นปลา เหลือน้ำอ้อย มีไม่กี่อย่างแล้วนะ ร้านนี้ก็น่าจะขายปลาเกือบหมดแล้วเนาะ แล้วก็มีน้ำองน้ำอ้อย ขายผัก ขายหมู อาหารกินสุกก็คงไม่เท่าไหร่เนาะ ก็มีเป็นผักกับเป็นเขียงหมู แล้วก็มีเป็นพวกปลาแห้ง ไม่เยอะนะ มีหมูอะไรพวกนี้เนาะ ก็คงไม่มีอะไรนะข้างใน ข้างในมันมืดๆแล้วนะ เหมือนจะไม่มีอะไร ก็คงเป็นตลาดเช้านะ ร้านค้าแถวๆนี้ก็ที่เป็นของกินก็ไม่มี เดี๋ยวเราจะเดินไปริมแม่น้ำเนาะ ว่าริมแม่น้ำมีอะไรกิน ตรงนี้ก็เป็นตลาดสดเล็กๆนะ อ่ะ เดี๋ยวเราเดินเข้าไปข้างในหน่อย นี่เห็นพริกแล้วนี่ เรามีพริกกินแล้วนะครับวันนี้ หลังจากที่อยู่กัมพูชาเราไม่มีพริกกินกัน นี่ก็จะเป็นวัดอยู่ใกล้ๆ มีของขาย อ๋อ แล้วก็มีพวกปลาแห้งขาย อู้ ปลาแห้งเยอะเลย นี่รถที่นี่เขาจะใช้แบบนี้กันเยอะนะ ใครเข้าปากซงปากเซหรือเข้าเมืองแล้วก็จะใช้รถแบบนี้แหละ วันนี้ของขายต่างๆ นี่ก็จะเป็นวัดนะที่นี่ โอเค เดี๋ยวเราเดินไปแม่น้ำโขง น่าจะไกลอยู่นะ ว่ามีอะไรกินอยู่ริมนู้นหรือเปล่า สวัสดีครับ ช่องชาโนเน็ต กินให้อ้วนตาย วันนี้ผมอยู่ที่ท่าเรือนะ ตรงฝั่งนากะสังนะ ตอนนี้ <coughs> มืดแล้วนะ ตกเย็นมานี่ คนแทบไม่มีเลยฮะ ก็จะมีคนที่ยังเดินทาง ยังอาศัยที่จะนั่งเรือนะข้ามก็ยังมีอยู่ แต่ก็ไม่ได้เยอะมาก แล้วก็จะมีพี่น้องที่กำลังขนของนะ เอาไปในสี่พันดอนเนาะ ก็จะเป็นดอนคอนดอนเดชนั่นก็แล้วแต่ว่าจะไปตรงจุดไหน คือพูดง่ายๆ คนข้างในนี่อยู่ในเกาะนะครับพี่น้อง แต่มันเป็นเกาะที่ใหญ่มากนะครับ แต่การเดินทางมันต้องมาที่นากะสังที่เดียว เพราะว่าถ้าไปฝั่งนู้นมันก็จะไปอีกประเทศหนึ่ง ก็อาจจะติดกัมพูชาเนาะ แล้ววันนี้ก็เลยจะไปเห็นบรรยากาศแบบนี้ วันนี้น้ำลดแล้วนะครับ ถ้าตกเย็นๆ เนี่ยน้ำจะลดเนาะ แล้วตอนนี้ก็คือของกินของใช้นี่ไม่มีแล้วนะพี่น้องนะ ใครมาที่นี่ก็ต้องรอพรุ่งนี้เช้าอย่างเดียวนะครับ ผมไม่ได้ข้ามไปก็เลยไม่ได้ไปสนุกที่นู่น ก็คือใจจริงอ่ะผมก็เคยเข้าไปเที่ยวแล้วนะ วันนี้ก็เหมือนว่ามาพักผ่อนนะครับ แล้วก็พรุ่งนี้ก็จะเดินแค่ตลาด แล้วก็ในเกาะเราก็ไม่ได้เข้าไปเนาะ ก็ยังไงก็ฝากติดตามกันไปเรื่อยๆ นะ กับบรรยากาศเมืองลาว เมืองลาวใต้เนาะ มืดแล้วนะ แสงก็คงไม่ค่อยเห็นนะ ก็ฟังเสียงกันเอา ตรงนู้นก็มีเด็กเล่นน้ำ ก็จะปลูกประมาณนี้เนาะ ตรงนี้ก็เขากำลังเอาของขึ้นมั่ง ของลงมั่งนะ ก็จะเป็นท่าเรือที่มันตอนที่มันน้ำแห้ง ตรงนี้ก็จะมีเด็กนะ เตะฟุตบอลเล่นน้ำอยู่ฝั่งนู้น อ่ะ อันนี้ก็จะเป็นเรือที่เขาเอาซ่อมแซมนะ ก็สวัสดีตอนเย็นด้วยนะครับ ใครดูคลิปนี้ก็ขอให้มีความสุขนะ